ครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมมาครับ อย่างที่บอกกันไว้นะครับว่าผมจะโดดอีกนะครับ part 2นะฮะยังไม่ถึง100ไลค์ก็ไม่เป็นไรนะครับ มาเริ่มโดดเลย เรียบร้อยครับ ว่าคลิปนี้สำเร็จนะครับ เดี๋ยวเราต้องขุดออกแล้วเฮ้ย สั่นดิ๊กๆเลยแถวนี้โดน ที่มา อุ้ย เอื้อ เออ ไอ้อย่า เอ้ย อ่ะ เรียบร้อย ได้ เจอ แป๊บนึงครับเดี๋ยวกินสาหร่ายเดี๋ยวกินให้ดูเลย กันนะ ครับ ทุกคนคงจำของผมได้นะครับว่าอยู่ตรงไหน มาครับไปตีหมากัน ทุกคนว่าหมาตายหรือยังครับ ผมว่ายังนะ เมื่อกี้มันตีไม่ได้ครับ กวนตีนเหรอ เอาเหรอ ฮะ รู้ไหมว่าพี่เป็นใคร ผิด เชียบ คันครับคัน ทุกคนคงได้ดูผมรับกันแล้วนะครับผลลัพธ์ว่าการตกลงมาจากเยลลี่เนี่ย ผลปรากฏว่า ไม่ตายครับ เก็บไว้เล่นเนี่ย คลิปนี้ผมก็ขอสั้นๆหน่อยแล้วกันนะครับผมขอสั้นแค่นี้พอเลยนะฮะ โอเคครับ บายครับบาย